มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอดตายปาฏิหาริย์นะคะ สาวขับเก๋งตัวเงินตัวทองตัดหน้า ติดในรถจมน้ำ7 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 27 มกราคมผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ ว่าเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำตกลงคลองสาธารณะในพื้นที่หมู่บ้าน หมู่ที่ 6 ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ เป็นผู้หญิงติดอยู่ในรถนานกว่า 7 ชั่วโมง และมีพลเมืองดีขับรถส่งน้ำแข็งผ่านมาเห็น ก่อนลงไปช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันค่ะ จากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่บ้านของผู้ประสบอุบัติเหตุ ก็พบกับนางสาวชัชดาพรสำริดนะคะ อายุ 28 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 10 ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พร้อมเปิดเผย ว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา ตนเองขับรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวหมายเลขทะเบียนรถ 8997 นครนายกนะคะ กลับจากที่ทำงานแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน โดยมาทางถนนเส้นหลังวัดทวีภูลรังสรรค์ ถนนมืดมากค่ะไม่มีไฟ จู่ๆตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่วิ่งตัดหน้ารถค่ะ ตนเองตกใจรีบหักหลบ จนรถนั้นพลิกคว่ำตกลงไปในคลองสาธารณะที่มีหญ้าหนาปกคลุมค่ะ ตอนนั้นน้ำเริ่มท่วมเข้ารถแล้วและมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ตนเองตั้งสติหารูอากาศเอาไว้หายใจ โดยมีเพียงแค่จมูกที่หายใจได้อย่างเดียว ตอนนั้นคิดว่าตายแน่ๆค่ะ นึกอย่างเดียวว่ายังตายไม่ได้เพราะมีลูกที่ยังต้องเลี้ยงดูอีก3 คน และปลิงเองก็เริ่มเกาะเต็มตัวไปหมดค่ะ และก็นึกถึงพ่อกับแม่กับพระที่ห้อยอยู่ในคอว่าขอให้ช่วยให้ปลอดภัย โดยระหว่างที่จมอยู่ในน้ำนะคะ ตนเห็นว่าคนขับรถผ่านตรงที่เกิดเหตุ แต่ตนไม่มีแรงจะเรียกหรือว่าส่งสัญญาณอะไรนะคะ ส่วนคนมาหาก็คือพ่อ ก็บอกว่ามองไม่เห็นลูกสาวที่ประสบอุบัติเหตุตรงนั้น เพราะว่ามืดมาก โทรศัพท์ก็จมน้ำหาไม่เจอ ถ้าอีก1 ชั่วโมงไม่มีพลเมืองดีมาช่วยนะคะ มีกำลังอีกทีตอนรู้ว่ามีแสงแดดแล้วค่ะ และมีพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วยตนเองให้รอดออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย และมูลนิธิร่วมกตัญญูรีบนำตัวส่งยังโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ ตนเองฝากขอบคุณพลเมืองดีทั้งสองคนด้วย ถ้าอาการดีขึ้นจะไปขอบคุณด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ ขณะที่สองพลเมืองดีทราบว่าเป็นคนขับรถส่งน้ำแข็งอยู่ในตัวเมืองนครนายกนะคะ ชื่อว่านายสมชายศรีนาเครือ อายุ 33 ปีเป็นคนบุรีรัมย์และอีกคนก็คือนายโลเป็นชาวกัมพูชาค่ะ โดยเล่าว่าตนเองกับเพื่อนออกขับรถส่งน้ำแข็งทุกเช้า วันนั้นขับรถมาเส้นทางดังกล่าว เห็นสุนัขเห่าอะไรบางอย่างที่ริมถนน ก็เลยถอยหลังรถมาจอดดู พบว่าเป็นรถตกคลอง ก็เลยชวนเพื่อนลงไปดูทีแรกคิดว่าไม่น่าจะมีคนอยู่ แต่ลงไปเคาะกระจกรถและมีเสียงตอบสนองเลยรู้ว่ามีคนติดอยู่ในรถค่ะ หลังจากนั้นช่วยกันพลิกรถแต่ว่าทำไม่ได้ และมีพลเมืองดีอีกหนึ่งคนพอเห็นเหตุการณ์ก็ลงมาช่วยจนสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จค่ะ และล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 28 มกราคม เพจเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดัง ได้โพสต์ข้อความระบุว่ารอดตายปาฏิหาริย์ติดในรถ จมน้ำ7 ชั่วโมง ชอบก็ตามจ้า อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ